เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากับ Ultimate Red Zone นะครับซึ่งเป็น mission ล่าสุดนะครับผมที่ได้อัปเดตเข้ามาทั้งเซิร์ฟ Global แล้วก็ Japan ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่านี่มันคือกิจกรรม Worldwide นะครับก็ได้ปล่อยออกมาทั้งหมด สอง ด่านด้วยกันนะครับผมซึ่งผมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยตอนแรกผมแบบจะกดอัดคลิปนะแต่แบบขอไปลองหน่อยดูดิว่ามันเป็นยังไงเพื่อที่ได้ เอ่อศึกษามาให้เพื่อนดูก็ตามสภาพ <laughs> คือมันก็ถามว่ายากไหมมันก็ยากยากระดับหนึ่งที่แบบว่าถ้าเราเตรียมตัวมาไม่ดีจังหวะไม่ดีโดนบอสยิงทีเดียวก็ตายได้เลย เพราะว่าบอสมันยิงค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับปะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นด่านสิบเจ็ด สิบแปดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเป็นด่านของเซลนะให้เพื่อนๆเห็นเลยทีมจัดตัวอะไรก็ได้ไม่มีเงื่อนไขเลยขอแค่ผ่านนะครับผมตอนที่ผมผ่านนะผมใช้ทีมนี้ไว้แต่ผม ผมไม่ได้เนี่ยผมเปลี่ยนอย่างเนี่ยเป็นแค่อีโกฮังสีฟ้าเออแต่อีโกฮังสีฟ้าก็เจ็บชิบเป่งเลยนะผมก็เลยว่าเฮ้ยเราใส่แบบตัว damage link damage ให้โกคูสี่เรายิงแรงๆไปเลยดีกว่ามันจะจบเกมไวๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องยื้อเกมนานๆนะครับถามว่าด่านเนี่ยแท้งดีไหมต้องบอกว่าแม่ง เอาตรงแล้วมันเจ็บมากเลยนะคือมันยิงแรงโคตรๆเลยผมใช้คำว่ายิงแรงโคตรๆเลยนะครับผมเฮ้ยผมลืมไป ผมลืมอะไรไปรู้ไหมเพื่อนผมจะบอกว่าถ้า ถ้าหมายเลขเจ็ดสิบแปดอ่ะมันบล็อกการยิงท่า <laughs> ประเภทซูเปอร์ครับเพราะฉะนั้น <laughs> แล้วกลับมาใช้อีโกฮังเหมือนเดิมก็ได้ครับผม <laughs> ลืมไปผมลืมบอกมันบล็อกค่ายิง อ่าประเภทประเภทประเภทคลีอะที่มันเป็นเป็นเป็นพลังโจมตีอะผมลืมไปเพราะฉะนั้นเพื่อนเอาตัวละครที่ตีกายภาพเข้าไปนะ <laughs> ผมลืมไว้เนี่ยเออผมจำได้ว่าผม ลองไปแล้วผมเกือบ ตาค้างเลยนะแม่งตีไม่เข้านะล่าสุดท้ายนะครับก็เป็นทีมนี้ผมบอกเลยว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่มันแบบว่า เอาเรื่องป่าเบครับ ทั้งด่านของเซลล์มาเจ็ดสิบแปดคือไอ้โหไอ้นี่ผมตีไปรู้สึกตอนนั้นตีไปสี่รอบเซลล์เซลล์ล่างล่างแรกแล้วมันเป็นสีสีเขียวได้ไงมันแพ้สีม่วงอ่ะแทบเกือบตายอ่ะผมเรียกว่าเกือบตายอ่ะป่าเบตัวนี้แม่งรับจบแบบโอ้โหไอ้นี่คือ อี ซี เอ มาถูกช่วงพอดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นในด่านจริงเลยดีกว่านะครับผม จริงนะใครมีป่าเบเนี่ย ผมบอกเลยเอาเรื่องนะฮะเอ้ยป่าเบขึ้นมาพอดีเลยมาเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ แต่จริงผมทีมผมค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะอะไรเพราะว่า เอาตรงไหมคือแบบ โกคูมันเก่งอ่ะเนี่ยอีโกคูก็อตตัวนี้มันอีโกคู จี ที ตัวนี้มันเก่งอ่ะเพื่อน มันเลยแบบว่าโชว์ศักยภาพได้ออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ เออมันเก่งอ่ะเนี่ยอีโกคูตัวเนี้ย มันเก่งจัดต้องบอกงี้ อืม เบิ้ลด้วย แต่ลิงก์ไม่ดีนะ อันนี้ต้องบอกว่าลิงก์ไม่ดีนะ ผมจัดมาตาม cap ถ้าจะลิงก์ดีต้องมี จี ที อยู่จะลิงก์ดีมากเลยครับ เฮ้ยหลบด้วย ว้าว ไปครับป๋าเบโช เออ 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 หกล้านด้วยจะดูถูก การันตีติดขีแน่นอนเมื่อเจอกับแอนดรอย เอารอบนี้ รอบนี้มึงไม่ตีหลายรอบวะ <laughs> คือรอบนี้ป่าเบกูตีรอบเดียวเองอะไรวะ เนี่ยพอมาอัดคลิปอะ ผมสังเกตหลายรอบแล้วพอผมมาอัดคลิปเว้ย มันเหมือนเขินกล้องนะเพื่อน มันเลยจะไม่โชว์เว้ย แต่พอแบบ ไปตัดคลิปเงียบๆคนเดียวใช่ไหมโอ้โห เก่งขึ้นมาเลย อี อืม เอาแบบนี้ดีกว่าผมกลัวตายว่ะ รีเลือดกลับมาหน่อย โอเค เดี๋ยวดูนะให้เพื่อนดูนะว่าอีโกฮังอ่ะ มัน โดนตีแรงนะ ถึงแม้จะชนะสีนะดูนะ เฮ้ยแต่ถ้าเรายิงถ้าไม่ตายก่อนแบบนี้ โอ้ยอย่างนี้ไม่น่าไม่น่าเป็นไรแล้ว เพราะว่ายิงถ้าไม่ตายทั้งสองครั้งนะครับ stack ไว้ พยายามเอาโกฮังมา stack ไว้ในด่านแรกครับ น่ะยิงไม่เข้าแล้ว คือทำยังไงก็ได้เอาโกฮังมา stack เยอะให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะหลังหลังมันเราไม่ได้ชนะสีแล้วนะ เราหมดสิทธิ์ stack ให้โกฮังแล้วนะ โอเคครับ ด่านแรกผ่านไปด่านหนึ่งด่านสองยังไม่เท่าไหร่ แต่ด่านสามนี่เริ่มแล้ว เนี่ยโดยเฉพาะด่านเนี้ยคือแบบ มาเราชนะสีกันเพื่อน เข้าใจคำว่าชนะสีปะ คือต้องบอกว่าลิงก์นี่ดีกว่าปะโอ้โหพอกันเลย คือทำยังไงก็ได้ครับ เอาป่าเอาป่าเบอะไปตีเยอะๆเพราะป่าเบมาชนะสีมันได้เปรียบมันตีแรงมาก ผมใช้คำนี้นะป่าเบตีแรงมาก ถ้าป่าเบคึกๆอะทีเดียวจอดนะฮะ ไปครับเนี่ยคือเรามีโกคูตัวนี้ผมว่าแม่งโกงเลย <laughs> มันเก่งอะ เรายืมเพื่อนมาเลยครับ ต้องบอกว่าแปดปีผมแทบไม่ได้ใช้แล้วนะเว้ย <laughs> ผมใช้โกคูตัวนี้ไม่รับจบจริงแล้วทีมมันเก่งตัวเก่งมันเยอะ อีกทีนึงไหมโอ้เนี่ยอายกล้องโหป๋า ป๋าอายกล้องครับป๋าผมตีตอนไปเล่นคนเดียวป๋าผมตีไปสี่รอบอะเหลือเชื่อว่ะ <laughs> ป๋าอายกล้องครับ เอ อ่าโอ้โห <laughs> โอ้โหเฮ้ย เหมือนแล้วสะเทือนใจมากเลยครับเพื่อน จะรอดปะวะ มาลุ้นครับ อุ้ยผมเสี่ยวอีโกหังตายว่ะ ไม่ตายหรอกฉันเชื่อมั่นในตัวนายเฮ้ยผมลืมไป ป่าเบมันจะเก่งก็เธอถ้าจำไม่ผิดเซล มันที่ชื่อเซลผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่อเซลหรือแอนดรอยผมจำไม่ได้ว่ะผมลืมไปแล้ว นะฮะต้องขออภัยด้วยในช่วงนี้แบบ เออแบบทำงานเยอะจัดนะอาจจะไปแบบหลงลืมบ้างนะฮะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าโอ้โหเดี๋ยวนะ ช่างมันหัวเบต้าก่อนแล้วกันนะไม่มั่นใจว่าเจอ Android หรือเซลแหละมันจะ มันจะอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วตั้งหัวมาแล้วนะ แต่ตอนนี้มันรู้ตรงนี้ก่อนอาการไม่ค่อยดีฮะ เออโอเครอดรอดโอ้ย คือถ้าปล่อยหลุดไปหาโกคูเอ้ยไปหาโกฮังได้นี่เราแตกเลยนะ เออแต่คือจำจำป่าเบได้ตรงที่มันเจอพวก Android คือมันมันมันแบบมันก๊อตอะเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเจอ Android มันก๊อตมากเลย โอ้โหคือตรงเนี้ยพอเรามาถึงตรงเนี้ยผมมองว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องโชว์โหดอะใช้ ใช้ <laughs> เทมไปเถอะ เพราะนี่คือตัวสุดท้ายแล้วครับมันคือตัวสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นอะ เพื่อไม่ให้แบบว่าเกิดเหตุการณ์พลาด อะไรเราไม่ต้องการ ความพลาด นะครับเราต้องการชัยชนะเพื่อที่จะได้กลับบ้านนะครับ <laughs> เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอัดคลิปซ้ำนั่นเองนะครับผมก็จะใช้ในการใช้ไอเทมไปเลยนะครับผม อ่าอ๋อ ผมขออภัยด้วย มันเจอเจอตัวละครที่ชื่อเซลมันจะตีเบิ้ลผมถึงว่าทำไมผมยิงแบบฆ่าไม่ตายยับยับเลยต้องเจอเซลนะไอ้นี่เกิดมาฆ่าเซลนะครับผมแต่ความสามารถในการที่จะติด critical อันนี้มันก็ดีอยู่แล้วเวลาพวกเจอ Android ใช่ปะเนี่ย ด่านนี้ผมบอกเลย Android เสร็จป่าเบผมหมด เป็นไง ไม่ได้กินป่าเบผมบอกเลย ป่าเบรับจบครับ ยิ่งด่านสองนะไอเซลอ่ะไม่ต้องพูดถึงอ่ะ <laughs> ป่าเบรับจบอ่ะแล้วสีสีเขียวอีก <laughs> ผมบอกเลยไม่ได้ผุดได้เกิด อุ้ย ตายแน่เลยว่ะ เราจะยอมเสี่ยงไหม เอาเราใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน เรามีไอเทมเราไม่น่าตายหรอกเพื่อนเราศรัทธาในไอเทมดิวะ เออ ศรัทธาในไอเทม อืม อือ โอ้โหตีโคตรเบาเลย อุ้ยเสียวเว้ย เสียวเสียวเสียว โอ้โห ตีแพ้สี่ไม่เข้าเลย สามรอบโอ้โห นี่คือแบบว่ายับยับเลยนะ โอ้โห ไม่ติดคีย์สักรอบ <laughs> ดูดิ อะไรครับนี่ นี่เราเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าครับ งงครับ ไม่ติดคีย์สักรอบเลย โอ้ตายไปเนี่ย <laughs> อุ้ย โอเค ไม่น่าเป็นไรแล้วครับ หวาดเสียวเหลือเกินครับผม ไปโกหังวันนี้กูเพิ่งเห็นแล้วมึงมีแปลงร่างอ่ะลองแปลงหน่อยดิ เอ้าลืมกดแอนิเมชันดูอีก ก็ไม่มีอะไรนะ เออ นั่นก็ จบจบจบไป <laughs> จบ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 ไป ไอเราก็รู้ว่าจะมีอะไรพิเศษนะ ผมรู้ว่ามันมี active skill อะไรหรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โกหังค่านี้ก็ยิงไม่ได้นะ มันดูดซับพลังโจมตีได้นะ เออ จบถูกแล้ว เอาโกคูไปถูกแล้ว เรียบร้อยครับ ง้อด่านนี้ที่บอกคือถ้าเราจัดตัวมาดีไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยครับผม อ๋อประมาณนี้นะครับสำหรับด่านแรกนะครับผมก็มองว่า ไม่ไม่ไม่ยากมากถ้าตัวพร้อม ผมใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ยากมากถ้าตัวพร้อม ถามว่าไม่มีโกคู จี ดี ผ่านได้ไหมผมว่าผ่านได้นะเอาแปดปีนำไปเลย แล้วก็หาตัวสีเขียวดีๆมาแท้งอะไรเงี้ยสบายครับ ไม่จำเป็นต้องมีโกคู จี ที หรอกใครก็ได้ผ่านผมพูดจริงมันมันไม่ได้ยังมันยังไม่ได้ด่านยาก เพื่อนเข้าใจไหมมันยังไม่ได้ด่านยาก เดี๋ยวรอเวอร์ไวมาก่อน เดี๋ยวของจริงตามมาแน่นอนนะครับ อันนี้ยังมองว่ายังแบบ ยังปราณีอยู่นะครับเพราะบอสไม่ได้อึดมาก ไม่ได้ยิงถ้าไม่ตายแบบว่ารัวๆอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ ผมมองว่าใช้ได้ดีนะฮะในด่านนี้ก็ประเภทพวกที่หลบได้ แล้วก็พวกมีการ์ด all attack คือถ้าไม่มีการ์ด all attack อันนี้ผมบอกเลยว่าแตกแน่นอนมันตีแรงมากนะครับเอาตัวที่มีการ์ด all attack เข้าไปรับตีนด้วย ขนาดชนะสีอ่ะยังยังโดนแรงเลยนะครับผมแล้วก็ได้รู้สึกผมไม่มั่นใจว่าป่าเบ ของเซิร์ฟ global ตัวนี้มันมัน อี ซี หรือยังวะน่าจะยังนะคือถ้าเกิดใครได้มีป่าเบตัวนี้ของเซิร์ฟ Japan ก็จะผมว่าเล่นได้สบายอ่ะพวกแม่งติดคีย์ตลอดเลยต่อยมันอ่ะผมใช้ว่าต่อยมันอ่ะนะครับผมประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็น ตามสไตล์ผมนะ <laughs> ไม่ไม่ต้องลอกทีมผมนะ คุณไปจัดทีมอะไรก็ได้นะครับอย่างที่บอกเลยขอตัวที่หลบได้การ์ด all attack ได้แค่เนี้ยนะครับถ้ามีแปดปีก็ง่ายเลยแปดปีทั้งสองตัวนี้ผมว่าน่าจะผ่านได้ชิวๆเลยเอาบอลเกงกีปาอัดหน้ามาสักลูกสองลูกผมก็ตายแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันล่ะได้ตั้งหลายเม็ดเนี่ย เพชรฟรีๆรอเราอยู่นะครับผมก็เหมือนเดิมว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม